เออ ตาแสบแท้
ไม่ค่อยอร่อยนะ
อร่อยมาก อยากกินของแอมอ่ะ
อยากจะทอดปลาให้ได้ใช่ไหม
ทอดไม่ได้หรอกเขาทำเดียว
รอแป๊บ ป้าเขากำลังแกงส้มอยู่ แกงหมูค่ะ แกงป่า ถ้าแซ่บเทวะ
อืม
ถึงกับสำลักเลย เอ้า มะเขือนั่น ไม่ใช่มันเน่าเหรอ
ไหน
ใบผัก
ไม่ใช่ใบผักใบผักแห้ง
ลูกล่าไปนอนเย็นๆนู่นไป
และใบนั้นมันคือใบสะเดานั่นเอง ใบสะเดาแห้ง
แกงถ้วยเดียว
เนี่ยซูมหมูก่อน
ป้าเล็บม่วงผู้มักขม ส่วนป้าของเรา กำลังนั่งแลอยู่
ครับ สมหวังความแตกแยก
แค่นี้ก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
บาย